โอ้ hello สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Maverick Gamer Channel แรกๆนี่ก็เริ่มร้อนก่อนเลยนะครับ ตรง intro เนี่ย มาสะดำปือเลยตอนเปิดตัว <laughs> ก่อนนะฮะ และก็เราก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Sonic.Exe One More Time นะครับ ก็เพื่อนๆก็จะน่าจะสังเกตในหน้าตอนนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาพบกับเจ้าสามสหายผู้นี้นะครับ แล้วก็ความตายของพวกเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็อันที่เขาเจออะไรมาบ้างนะครับ กับเจ้าสามตัวตัวนี้แหละ และก็บวกกับความหลอนอีกไปด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่อย่างหนึ่งนะครับสำหรับผมแล้วก็คุณผู้ชมก็น่าจะเป็นด้วยนะครับ ก็คือผมนั้น <laughs> ถ่ายในห้องคนเดียวเว้ย แถมยามดึกซะด้วย โอ้โห ไม่รู้จะหลอนไปถึงไหนกัน นี่ก็จะลองเล่นเท่านั้นเองนะครับ ว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้จะเป็นแบบไหน งั้นก็มาเริ่มกับตัวแรกก่อนเลยนะครับ โอ้โห ตอนแรกนี่ก็เอามือจับก่อนเลยใช่ไหม โอ้หิวโซนงั้นเหรอ โอ้โห แรกๆนี่สดใสอะไรอย่างนี้จริงๆ มาทีนี้มาวิวเวทกันบ้างมีอะไร อู้ ไอเทมแหวนสิบแหวน เดี๋ยวได้มาละสิบสามรวมเป็นสี่สามเลย มา แล้วก็ตรงต้นไม้นี่มีอะไร หืม โอเคไม่มีอะไร <laughs> ปกติแม่งมีทาโบลีไม่ใช่เหรอ มา เออ เออ อะไรอะ สวัสดีครั้งนะ โอ้ อือหือบรรยากาศครึ้มแล้วคุณผู้ชมฮะ แล้วก็น้ำตกแม่งสีเปลี่ยนไป หรือว่ายังไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ ตรงน้ำเนี่ย โอ้ เนี่ยถือว่ายังไม่ได้ขุ่นแดงเข้มอะไรขนาดนั้น โอเค ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีลง ต้นไม้นี่ก็ยังปกติดีนะครับ แต่สีมันอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อย ตอนหมุนไอ้ต้นทานตะวันเนี่ยมันเริ่มเหี่ยวลงเลย มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ต้องดูให้ได้ เดี๋ยวเหล็กเกียร์มันเร็วๆกว่านี้หน่อย นี่ อันนี้ต้องเพิ่มความเร็วหน่อยๆแล้วกันนะครับ You know this looks somewhat simple. Wow. โอ้โห มืดลงขึ้นเลยนะครับ โอ้โห มุมนี้มีแต่กองศพทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้โห อะไรจะหลอนขนาดนี้กันเรา เออ อือหือแถมต้นก็เปลี่ยนไปด้วยคุณผู้ชมฮะ อืม เราต้องตรวจดูให้ได้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ต้องหากันแน่ มันโดนอะไรเข้าสิงกันฉันต้องรู้ให้ได้ เอ้ยเอ้ย เวอร์ โอ้หักของงี้ใช่ไหม Something never change hide and seek นะครับ โอ้อันนี้ก็ปกติดีนะครับ แล้วก็มีโขดหินสัตว์ตายด้วยแล้วก็อะไรกันเนี่ย ฉันต้องหนีออกจากที่นี่ก่อนเดี๋ยว เอ้ย เด็กเกียร์สักหน่อย เอ้ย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  สัตว์ตกใจ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยผมไม่อยากเสียงดังนะครับเพราะว่าน้ำดึกผมตายอยู่เดี๋ยวคนเขาทุกคนอ้าวชิบหายละ โอ้โหที่กันมาด้วยเฮ้ยตรงนี้ก็มีโพรงจะจะจับอ้าว เอ้ยตายแล้วไงครับ โอ้โหขมับร้องไห้ซะด้วยโอ้โหน่าสงสารน่ะ ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ไอ้เส้นชัย กูสาจะชิงมันให้ได้เอา ชิบหายแล้วครับเทลชิบหายแล้วมึง แต่จะทำไมเขา โอ้ มึงเอางี้เลยเหรอ แม่งฉีกต่อหน้าซะด้วย you know just เออโอ้โห อ่านอ่านไม่ทันเลยกู โอเคเรียกไปหนึ่งศพแล้วนะครับตามจอนี้เลยโอ้โห มาคิวนายแล้วเพื่อน Knuckle Knuckle the End อะไรวะ ผมอาจจะอ่านไม่ค่อยออกนะครับ <laughs> อ่านได้แค่ N นี่แหละ นะทีนี้ก็ กลับมายังสู่สภาวะปกติอยู่นะครับแล้วก็นักเคิลนี้ก็มี skill ตามปกติเออเยี่ยมไปเลยครับ อย่างนี้ก็ดีเลยดิ เอ้ยเก็บเก็บไปดิเอ้ย ไอเทมเกราะป้องกัน อะไรวะเนี่ยอะไรอีก อย่าเพิ่งเร็วขนาดนั้น โอ้โหอีกแล้วเหรอ มึงเปลี่ยนบรรยากาศหลายรอบวะนั่นน่ะ จะสร้างความร้อนอะไรอีกกันเล่า หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่ข้างบนมันจะมีให้เราอะไรบ้างวะ เดี๋ยว ก็คือเพื่อนๆอาจจะสังเกตหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมนั้นถ่ายแต่เวลาห้าทุ่ม <laughs> ตอนนี้ก็สี่สิบเจ็ดนาทีแล้วครับก็คือผมนั้นไม่อยากจะเสียงดังไปหน่อยๆนะครับแต่ผมก็บอกคุณผู้ชมไว้แต่ว่า ก็คือเรื่องเดิมแหละถ้าแบตมันแจ้งเตือนมาคุณผู้ชมอย่าไปสนใจมันเลยนะครับ เชื่อผมมันจะโอเคอยู่หรอกนะ หลายคนก็น่าจะเคยเป็นนะครับตอนอัดคลิปยามแบตหมดเนี่ย โอเค ไปอีก นายไม่มีทางออกจากที่นี่หรอก งั้นเหรอ คิดว่านาย จะจะเป็นผีแล้วมึงเฟียวมากใช่ไหมฮะ กูเดียวไปได้อยู่แล้วเอาซ่าเข้าไปซ่าเข้าไปเอาไม่ให้ซ่าเลยโอ้โห ไวขนาดครับ <laughs> ขนาดกูเล่นความเร็ว ฉันเจอนายแล้ว โอ้แล้วคือแม่งจับไวมากไอ้ตัวหนังสือเนี่ย เอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห วันนี้เลย โอเค <laughs> นึกว่าจะไม่เด้งขนาดนั้นหรอกไอ้เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ พอดีผมปิดการแจ้งเตือนไว้อุ้ย โอ้โหแถมไม่มีปุ่มกระโดดซะด้วยแล้วคือแม่งต้องอยู่ถิ่นใดถิ่นเดิมนี่แหละแม่งไปไหนไม่ได้ด้วยก็คือกูต้อง เดินวนไปไปสู้กับมันอยู่ดีอ่ะเอ้ย เอ้ยวันนี้เอ้ย อุ้ยเอา เอาแล้วครับ เหนื่อยท้อแล้วดิ นัคเคิลนายอย่าท้อนายจะต้องลุกขึ้นสู้ ไม่ทันแล้วครับ แวะ ขาดครึ่งเลยทีเดียวครับหมายถึงขาดคอเว้ย มองหน้าซะด้วย So many souls วิญญาณหลายตัวจะมาเล่นด้วย โอเค <laughs> โอ้โห แม่งไม่ได้เรื่องกันทั้งคู่เลยนะครับตายไปตามปกติของเกมมันนี่แหละครับแต่ว่าเขาจะอัดดัดดัดแปลงไปหยองๆนิดหน่อยนะครับมาทีนี้คิวสุดท้ายแล้วเพื่อนมึงจะได้เจอสิ่งแปลกแปลกใหม่แล้ว มาโรบอทนิก ไอหัวไข่ อู้ อีกแล้วเหรอ แล้วคือเราอยู่ในฐานของเอกแมนนะครับแล้วคือ ภาพแต่ละอันนี่ก็จะแบบโอ้ มึงได้โฟกัสรูปแบบนี้มาด้วยใช่ไหมนี่ แล้วก็คือสองตัวนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับว่าเขาโดนอะไรมาบ้างก็คือ มึงโดนตัดคอเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหแม่งโฟกัสด้วยเหรอวะก็คือเห็นทั้งหัวเห็นทั้งตัวที่คอขาดไปแล้วเออ มาเดี๋ยวมาดูรอบๆกันนะครับว่าในฐานของเอ็กแมนมีอะไรบ้างแล้วข้างนอกล่ะ โอเคมีโขดหินสัตว์ตายอยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่โชคยังดีแม่งไม่เห็นเลือดอะไรสักสลึงนะครับ ตามพื้นอะไรรอบๆอย่างเงี้ย โอเค มา ทีนี้ ต้อง มึงเดินช้าจังวะเพื่อน ไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหม ยอมแพ้ซะ เอาแอดวันโอ โอเคครับ แค่เราเข้าปุ๊บเนี่ยที่เดิมเลยแล้วคืออันนี้ลาวลาวอะไรวะนั่นนะ ลาวไอ้นี่อะ โอเคตอนนี้ยังไม่มีเลื่อนอะไรสัก สัก เอ้ยไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วอ้าว โอ้เมื่อกี้เห็นหน้ามันด้วยวะ เห็นภาพมัน อันนั้นด้วยนะคุณผู้ชมฮะ แล้วคือแม่งเปลี่ยนไปเลย โอเคไฟก็แบบเดิมนะครับเลื่อนแม่งก็ใหญ่ขึ้น เฮ้ย ถ้าฉันกลับจากที่ดีมันจะเป็นยังไงกัน ฉันลุงกลัวเหลือเกินตอนนี้ฉันถ่ายคลิปอยู่คนเดียวยามดึกซะด้วยโอ้โหขนขี้กูลุกแน่นอนเชื่อผม แต่ก็เล่นไปไปนี่แหละอืม ก็อยากเล่นแนวสยองบ้างอาจจะช่วยนะ อืม มันจะต้องมีอะไรบ้างที่นี่แน่ๆเลย อืม อืม โดด โดด วาย ทีนี้ไม่ใช่ย่อยแล้วนะครับ มือตัวมันติดกับผนังแล้วคือตัวกู โอ้โห เบลอเบลอ ตัวแม่งเบลอเบลอมาสองตัวเลยใช่ไหมนี่ โอ้ยตายแล้วฉันเดินช้าซะด้วย โอ้โห เดินช้าแม่งมีมือรอจับกูฆ่าแน่ๆอ้าว โตน แล้วมึงอะ เรียบร้อยฮะ เสร็จหมูครบตัวละครเลยทีเดียวนะครับ โดนแทง ตัวแทงนะอึก โอ้โห ก็คือแม่งตายเรียบไปแล้วอะ ก็แบบเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะ เอิ่ม ดัดแปลงไปหน่อยๆ เออ เลยนะ In interesting อะไรอะ very very interesting เดี๋ยวมันแปลว่าอะไรวะ แต่ก็สนุกนะที่ได้เล่นกับนาย Sorry you wonder why the same retail อะไรวะ แต่ก็ง่ายที่จะตอบนะ เพราะว่าฉันมาจากจักรวาล โอ้ จักรวาลงั้นเหรอ และฉันก็เป็น Ultimate Life Form เพราะฉันจะมีชีวิต และตาย เพราะ เพราะอะไร เอา เอาแล้วไงครับ ไงต่อล่ะ I am God โอ้โห เอา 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 <laughs> I am God I am God โอ้โห เด้งมาเลยฮะ โอ้ เออ ร้อน ร้อน โอเค ร้อนแล้วครับ ร้อนแล้ว โอ้ย จะกลัวเหลือเกิน ใครก็ได้ช่วยหยุดไอ้ดีออกไปที เอ้ย ใครก็ได้ เดี๋ยวกูกดแล้วออกไม่ได้อะ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ใครก็ได้ช่วยเอาไอ้ ไอ้ตัวแบบนี้ออกไปที โอ้ นานซะด้วย โอเค โชว์ไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือสามตัวนี้ โดนด้องไปเรียบร้อยแล้วครับ ครบตัวทันทีเลย อืม แล้วไงต่อล่ะทีนี้ ทุกอย่างเป็นไงต่อ หืม อย่างนี้ ความพยายามสำหรับรอบสอง Game over โอ้โห เป็นการโชว์แบบว่าการตายนี่สมัยใหม่กันนะครับ แต่ว่าอาจเดิมหน่อย เราเห็นแม่งเทลนอนมัดต้นกับต้นไม้ ก็คือได้เห็นทั้งศพ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรกันนะ แต่ว่าแม่งขนลุกดี <laughs> เออ เออ ว่าหลอนใช้ได้ใช้ได้ ขนาดผมถ่ายอยู่คนเดียวยังไม่ขนลุกขนาดนั้นหรอกนะครับ เพราะว่าผมได้ใส่หูฟังเล่น แต่ว่าบิดเบาๆ โอ้โหเฮีย เพลงเนี่ยกูขนลุกเลย โอ้ แล้วคือภาพอะไรมันสั่นนะ There is a way to free อืม ขี้เกียจอ่าน โอ้โห มารัวๆเลยนะครับ โอ้โห หนังไก่กูขึ้นแล้วเนี่ย เห็นเพลงเนี่ย ภาพสั่นเนี่ย โอ้โห หนังไก่กูขึ้นเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ ทั้งขาและแขน เฮ้ย นี่มันอะไรกัน แล้วฉันอยู่ที่ไหน แล้วคือไอ้โซนิกแม่งอยู่ข้างหลังนะครับ มันก็แสดงว่า you had a chance to company now you con come too far เอ้ย ขนลุกเพลง ขนลุกเพลงครับ โอ้ย โอ้ย ถ้ากูถ่ายกลางวันนี่จะเป็นไงวะ ถ้าถ่ายกับคนเดียวอ่ะ โอ้ ผมเก็ตแล้วคุณผู้ชมอะนี่ขนลุกของจริง เชี่ย เชี่ย พื้นแม่งก็เบลอๆด้วย โอ้โห แม่งผสมกับโซนิกอีก ผมนึกว่าตามมันจะเรืองแสงอ่ะ เออ ที่แท้แม่งนิดหน่อยนะครับ โอ้โห แม่งทับกันเลยเหรอ โอ้โห เพลงนี้แบบหลอนเลยนะฮะ โอ้ โอ้ สงสัยโชว์ภาพวิญญาณเขาตายมาแล้วครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอ่านแป๊บนึง They were Gary and Jack และ Jack และก็ Key และ Alice และ Pixel and so many many more อะไรอะ โอ้ย ขนลุกอะไรอย่างนี้ คือเพลงผมขนลุกทั้งเพลงเลยอะ ตั้งแต่จบมาผมก็หลอนเลย เออ หลอน หลอนเชี่ยๆเลย หลอนแค่เพลงนะครับ เฮ้ย โอ้ย เอากลัวไปจากที่นี่ กูหลอนแล้ววาย หลอนแล้ว หลอนแล้ว อุ้ย คนร้องอะกูหลอนแล้ว <laughs> กลัวไปที เว้ย เอา โอ้โห นี่คือเล่นจบปุ๊บ กูเด้งออกเลยอะ โอ้โห หลอนหลอนหลอน <laughs> ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ โอ้ย ก็ถือว่าผมหลอนตรงเพลงจบมากกว่า เออ ตอนลุ้นๆอีกทีนะครับ แม่งขนลุกเลยตอนข้อความมันพิมพ์มาเออ ฮะ หลอนว่ะ อืมก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเกม Sonic.Exe ในเวอร์ชันนี้นะครับ ก็ถือว่าหลอนดีใช้ได้นะครับ จนผมได้หนังไก่ขึ้นแต่ฉากจบ โอ้โห เยี่ยมไปเลยครับแหม ก็เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์นะครับก็สำหรับใครๆที่อยากอยากลองเล่นเกมนี้นะครับ ผมก็จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างเลยนะครับ ก็ไปโหลดกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ ขอไปพักหูแป๊บหนึ่งนะ คือหลอนว่ะ